สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องสาระไอทีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีทริคในการเปลี่ยนชื่อซิมของเราค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของเราเนาะแต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันตรงกับชื่อของเรานะคะ ซึ่งมันเป็นซิมของเราอยู่แล้วแหละ แต่ว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยคนลงทะเบียนไม่ใช่เรานะคะ ก็จะทำกันได้ยังไงติดตามกันค่ะ อันนี้นะคะคือเราได้ไปตั้งปัญหาไว้ในพันทิปเนาะก็จะมีเจ้าหน้าที่พนักงาน call center ของ AIS นะคะ มาตอบกลับว่าเราจะต้องดำเนินการอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวหากระทู้ที่ตั้งก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระทู้ที่เราตั้งเนาะตั้งว่าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อซิม ซึ่งมันไม่ใช่ชื่อเราเนี่ย เราต้องการจะเปลี่ยนได้ยังไง แล้วก็ไอคนที่อยู่เราเป็นเจ้าของชื่อซิมเนี่ยเราติดต่อเขาไม่ได้แล้วนะคะ ว่าเราควรจะต้องทำยังไงเนาะแล้วทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ตอบกลับมานะคะ ว่าให้นำบัตรประจำตัวของเรากับเจ้าของซิมที่ลงทะเบียนเอาไว้ค่ะ เอาไปติดต่อที่ช็อป AIS ที่ใกล้บ้านได้เลยนะคะ ก็เราก็บอกไปแล้วนะคะว่าเราติดต่อเขาไม่ได้แล้วต้องทำไงต้องเอาสำเนาของเราไปไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะเขาก็ตอบกลับมาอีกค่ะว่า ถ้าสมมติว่าเราติดต่อเขาไม่ได้แล้วนะคะ เราก็นำหลักฐานใบเสร็จ หรือว่าบิลต่างๆค่ะ ที่เราเคยชำระไว้ที่มันแสดงว่ามันเป็นซิมของเราค่ะ รวมทั้งบัตรประจำตัวแล้วก็ซิมการ์ดนะคะ ไปติดต่อ แต่ทีนี้คือของเราเป็นแบบเติมเงินธรรมดาใช่ไหมคะ มันไม่มีบิลอะไรพวกนี้เนาะ เราจะต้องทำไงเขาก็ตอบกลับมาอีกค่ะว่า ให้เราเนี่ยไปดาวน์โหลดแอป My AIS นะคะ แล้วก็ล็อกอินเป็นชื่อเบอร์ของเรา แล้วก็มันจะมีอัปเดตข้อมูลการใช้งานค่ะ เพื่อเป็นการยืนยันว่านั้นมันเป็นซิมของเรานะคะ แล้วเราเนี่ยก็ตัดสินใจค่ะว่าเออจะไปนะ จะลองไปทำดูว่ามันจะได้ไหมเนาะ แต่ว่าอันนี้มันก็มีความคิดเห็นนะคะ บอกว่าให้เปลี่ยนผ่าน My AIS ได้เลย เราลองไปเปลี่ยนแล้วนะคะ มันไม่มีเปลี่ยนค่ะ มันมีแต่ข้อมูลขึ้นมา มันไม่มีให้เราเปลี่ยนเนาะ จนสุดท้ายนะคะ เราก็ได้ไปที่ช็อป AIS เนาะแค่ยื่นบัตรประจำตัวไปให้เขานะคะ แล้วเขาก็ส่งรหัส OTP มาที่ซิมของเราค่ะ จากนั้นเขาก็ทำการเปลี่ยนค่ะ แค่นั้นค่ะง่ายๆเองเลย ไม่ต้องแบบยื่นเอกสารหรือว่าหลักฐานอะไรยุ่งยากอะไรเลยนะคะ คือเราแค่ไปที่ร้านแล้วก็บอกเขายื่นแค่บัตรแค่นั้นนะคะ ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ เป็นวิธีการง่ายๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ